สุขสันต์วันพุธนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 17 นะคะ <laughs> พฤษภาคม 2566 แล้วนะคะก็วันนี้แอดเมย์ศรัญญาก็จะมาพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ มาปั่นจักรยานออกกำลังกายกันเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นเช้าวันพุธที่อากาศแบบแจ่มใสมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ แดดไม่ค่อยมีก็ร่มๆนะคะ วันนี้แดดร่มลมตกนะคะ ก็จะพาไปปั่นด้วยกันนะคะ ไปปั่นด้วยกัน ก็แอดออกมาแป๊บเมื่อกี้แล้วนะคะ เลยบ้านมาแล้ว แต่ว่าลืมนะคะ ลืมเปิด <laughs> ลืมตั้งวิดีโอนะคะ ลืมตั้งวิดีโอไว้ <laughs> ปั่นเลยบ้านมาแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มาดูอ้าวเราก็ลืมตั้งนะคะ ไม่ได้ตั้งวิดีโอไว้นะคะ ก็เลยมาสตาร์ทตรงท้ายหมู่บ้าน <laughs> นี่นะคะ ดอกทองอุไรก็โอ้โหอร่ามเลยนะคะ เหลือง เพราะว่าได้ฝนไปเนอะโหชุ่มฉ่ำนะคะ ได้ฝนไปก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ ต้นไม้ดูนะคะ ใบเขียวชอุ่มกันเลยนะคะ วันนี้ ก็แดดนะคะพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะ วันนี้ก็นี่ดูนะคะพระอาทิตย์แนวต้นตาลวันนี้แบบสูงริบลิ่วเลยนะคะ ก็บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าเหมือนฝนจะตกนะคะ เหมือนฝนใกล้ตกนะคะ ก็ปกติช่วงเวลาแบบนี้เนาะมันก็จะร้อนมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ร้อนนะคะ อากาศยังไม่ร้อน ก็ยังร่มรื่นอยู่นะคะ ก็วันนี้ตอนแรกแอดว่าจะปั่นหรือไม่ปั่นดีนะคะ เพราะรู้สึกมึนๆหัวเวียนหัวเนาะ นอนน้อยนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ แล้วหลับตื่นๆนะคะหลับตื่นๆ มันมีความกังวล อะไร หลายเรื่องเนาะ แล้วก็ส่งอกส่งใจว่า จะไปหาหมอดีไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันเพลียนะวันนี้มันเพลียง่วงด้วยไปเดี๋ยวมันไปง่วงนะคะ มันไปง่วงนอนที่โรงพยาบาลเนาะ ไปนั่งหลับนะคะ เดี๋ยวขอให้สุขภาพพร้อมก่อน ก็จะไป อยากให้หมอดูฟันด้วยเนาะฟันที่อุดไว้มันหลุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแขนไม่รู้ไปโดนอะไรนะคะ แขนมันบวมตรงข้อศอก ไม่รู้มันไปแทกอะไรนะคะ ก็ชวนปวดหลายวันแล้วเนาะ เหมือนมันบวมๆนิดๆนะคะ ก็เลยอยากจะไปหาหมอเนาะ แต่วันนี้ก็ยังไม่พร้อมนะคะปวดต้นคอ <laughs> ปวดหัวปวดต้นคออยู่นะคะ ก็ อดนอนเนาะอดนอน แรกว่าสายแล้วอาจจะไม่ปั่นเนาะก็ออกมาหน้าบ้านเอ้าแดดไม่มีนะคะแดดไม่มีแอดก็เลยปั่นดีกว่านะคะปั่นดีกว่า ออกกำลังกายด้วยเนาะ ก็จากที่ขาที่เป็นตะคริวที่ปวดก็หายปวดแล้วนะคะหายปวดแล้วเพราะปั่นจักรยานแล้วเหมือนเราได้ คลายกล้ามเนื้อช่วงขาเนาะ มันก็เลยหายปวดแล้ว นี่นะคะก็พามาส่องนะคะน้ำพุน้ำพุล้นนะคะ น้ำพุล้นเห็นไหมคะน้ำพุล้น โอ่งน้ำพุล้นนะคะ เอ๊ะวันนี้ก็ ไม่รู้ค่าไฟมาหรือเปล่าเนาะ น่าจะใช่นะคะโอ้วันนี้ค่าไฟมาเก็บแล้วนะคะ ก็แอดอยู่คนเดียวตอนนี้ค่าไฟก็คงไม่เยอะนะ <laughs> อยู่คนเดียวนะคะ แต่เห็นว่าเดือนนี้จะมีส่วนลดอะไรไม่รู้นะคะ <laughs> แม่ค้าขายอะไรโอ้กล้วยสุกเหลืองมาเลยแอดก็ซื้อไว้หลายวันแล้วนะคะก็ลูกใหญ่มากเลยนะ แต่มันดูแล้วมันน่าจะแก่แต่ทำไมมันไม่สุกนะคะ <laughs> 4-5 วันแล้วไม่สุก เพื่อนบอกว่าให้เอาผ้าปิด <laughs> ก็ปิดมา2 วันแล้วนะคะมันก็ยังไม่สุกเลยนะคะ คนก็คอยจะทานจะซื้อหวีใหม่เดี๋ยวก็เกิดว่ามันสุกขึ้นมาอีกนะก็ทานไม่ทันอีกเนาะคนเดียวเนาะ แอดชอบแบบ เช้าตื่นมาชอบทานกล้วย กินกล้วยกับน้ำขิง น้ำขิงก็หมดเนาะเดี๋ยววันนี้ ปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็ จะกลับมานะคะ กลับมาต้มน้ำขิงทานเพราะว่าหมดแล้วนะคะ ในตู้เย็นหมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ ไปต่อนะคะไปต่อ นี่อากาศดีนะคะอากาศสดชื่น มีลมด้วย มีลมพัดด้วยนะคะก็เป็นมินิมาร์ทเล็กๆท้ายหมู่บ้านนะคะ เมื่อวานไม่เห็นคุณยายเลยนี่วันนี้เห็นคุณยายนะคะ <laughs> เขาไปทักคุณยายหน่อยเอ้ย นี่นะคะ เมื่อวาน
เลยไม่ได้ไปหมูร้อน
<laughs> ซื้อไว้แล้วหวีหนึ่งก็ยังไม่ค่อยสุกเลย รอ
5 บาท
กลัวเดี๋ยวซื้อไปแล้ว เดี๋ยวมันสุก ไหนดิสุกแล้วเอามาให้หวีหนึ่งก็ได้ กินก่อนอันนั้นไม่สุกเลยจะเป็นอาทิตย์แล้วลูกเบ้อเร่อเลยนะ แต่ไม่สุกเมื่อวานไปไหนมาไม่เจอคุณยายเลย
อยู่ในบ้าน
อ๋อเห็นบ้านปิด
ถ้าเผื่อไม่ซักผ้าก็อยู่ในบ้าน
<laughs> เห็นบ้านปิดเอ๊ะคุณยายไปไหนเนาะ ชอบทานกล้วยตอนเช้าเนี่ยมันก็ใหญ่แบบเนี้ยลูกสวยแต่ทำไมมันไม่สุกสักทีหนึ่งก็ไม่รู้
โอ้จะเอาไว้ถึงวันพระไม่ได้อ่ะเดี๋ยวงอม
เดี๋ยวก็มีอีกเขียวๆไอ้นี่เราไม่มีเวลานะ
โอ้งอม
เขียวออกเหลือง
วันพระอีกกี่วันน่ะคุณยาย
เนี่ย
ฮะ
วันพระอีกกี่วันวันนี้วันจันทร์วันอังคาร
วันศุกร์วันพระวันนี้วันพุธ
วันศุกร์เหรอ อ๋ออีก2 วันเนาะ
อีก2 วัน
งอมแน่ แต่หนูมีอีกหวีหนึ่งนะหวีใหญ่เลย
ไม่ใช่ที่บ้านมีเขียวๆนอนอยู่3-4 เครือ
ไปแล้ว
ไม่ต้องเขียวจัดนะเขียวออก
เหลืองๆลูกใหญ่
ก็ซื้อกล้วยไว้นะคะซื้อกล้วยไว้ทาน
เพราะว่าไอ้นี่ว่า
ก็มาแวะดูคุณยายเนาะเมื่อวานเห็นคุณยายหายไป <laughs> หรือว่าเอ๊ะกลัวคุณยายไม่สบายหรือเปล่าเนาะนะคะ ก็ ในความที่เราก็เข้ามาทักทายหาแกเกือบทุกวันเนาะเราก็แบบ เป็นห่วงแกเนาะ เพราะเห็นแกอยู่คนเดียวไม่เห็นลูกแกหรือว่าแกอยู่กับใครเราก็ไม่ได้ถามนะคะ ไม่ได้ถามแก ก็เลยไม่รู้ว่า แก น่าจะมีญาติอยู่หรอกเนาะแต่เห็นปิดประตูแบบปิดล็อกเลยนะเราเมื่อวานเราก็เอ๊ะ หรือว่ายายไปธุระไปต่างจังหวัดหรือว่าไม่สบายหรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็เลยแวะมาดูคุณยายเนาะค่ะ 8 โมงแล้วนะคะ วันนี้แอดออกสายนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะปั่นไปเนาะ มันไม่มีแดดไงตกแคนตัสนะคะ วันนี้แดดไม่มีฟ้าหลัวฟ้าหลัว ไม่รู้ว่าวันนี้แอดจะได้ไป เดินออกกำลังกายไหม ที่สวนสุขภาพเนาะเดี๋ยวดูลมฝนฟ้าคะนองหรือเปล่ามันจะมีฝนตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะช่วงเย็นเนาะ มันชอบช่วงเย็นชอบฝนตก แล้วก็อยากไปไหว้พระด้วยนะคะ อยากไปไหว้พระ ออกไปก็ถือโอกาสแบบไปไหว้พระด้วย ไหนๆออกแล้ว แต่ก็ต้องดูดินฟ้าอากาศก่อนนะดินฟ้าอากาศไม่อำนวยเราก็ไปไม่ได้เนาะ วันนี้ก็มาครึ้มมาแต่เช้าเลยนะคะครึ้มมาแต่เช้าเลย เราจะไปเดินเล่นรีแลกซ์แบบผ่อนคลายบ้างเนาะ อยู่แต่บ้านอยู่แต่ในบ้านเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกฮวงจุ้ยมันไม่ปวดไม่หมุนเวียนเนาะ ออกไปเดินบ้างนกนะคะนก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  นกน้อยนกน้อย โอ้ดอกสวยมากนะคะ ออกดอกสวย อะไรดอก นี่นะคะออกทั้งทุกวันเลยนะคะ ต้นแก้วต้นนี้นะคะออกดอกทุกวันนะคะ แอดปั่นมาทุกวันก็ออกดอกทุกวันเนาะ ก็ออกไปเดินแบบถ่ายเทฮวงจุ้ยมั่งนะคะนั่นนะฝั่งนู้นนะคะ นก ย่านนี้แบบปลูกต้นไม้สวยๆนะคะ <laughs> ดอกฝอยนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ โป๊ยเซียนนะโป๊ยเซียนดอกน้อยๆดูสิคะเสียงนกร้องเห็นไหม อยู่บ้านแอดนะคะ เสียงนกร้องจิบจับจิบจับจิบจับนะคะ ธรรมชาติ ยังสมดุลอยู่นะคะ ระบบนิเวศนะคะ ระบบนิเวศ <laughs> นี่ค่ะกลับวนมาก็ได้เห็นนะคะ ได้เห็นองค์น้ำนะคะ วันนี้ก็ ไม่ซื้อกับข้าวนะ เพราะว่าเอาหมูสับกับหมู ชิ้น ออกจากช่องฟิตแล้วนะคะ ก็อยากจะทำอะไรทานเองบ้างนะคะ ก็เมื่อวานหุงข้าวเผื่อไว้แล้วนะคะ ใส่ตู้เย็นแต่เราก็อุ่นในไมโครเวฟนะคะ ก็อยากจะผัดกะเพรา ไข่ดาว ผัดกะเพราข้าวโพดอ่อนนะคะ ไข่ดาวทาน เมื่อวานก็อยากจะยำขนมจีนเนาะแต่มันง่วงนอนมันไม่ไหวนะคะ ช่วงนี้ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ ตั้งแต่หายป่วยร่างกายเราแบบ อ่อนเพลียง่ายนะคะ อยากหลับ แล้วอารมณ์ก็แปรปรวนนะคะ อารมณ์ก็แปรปรวนเยอะช่วงนี้ ก็เลยเราไม่ค่อยอยาก <laughs> ปฏิสัมพันธ์กับใครเท่าไหร่เลยช่วงนี้นะคะเป็นอารมณ์ที่แบบ อยากอยู่เงียบๆอยากอยู่เงียบๆเนาะคิดอะไรแบบ โอ้นกนะคะ สวยนะลายสวยโอ้ยเราเพิ่งเห็นนะคะ ว่าชั้นบนมีโป๊ยเซียนเยอะมากเลยนะคะ บ้านเมื่อกี้นี้ ปั่นมาแล้วก็ไม่เคยส่องดูข้างบนเนาะ อ๋อ สะเทินสถานบก สะเทินสถานบก <laughs> อ๋อวันนี้ แม่ค้าเมื่อวานอร่อยมากนะคะ แกงแค อร่อยมากอู้เดี๋ยวกลับมาซื้อ ขนมนะขนมปังนะคะ น่าทานมากเลย เอาไว้ทานกับกาแฟเนาะเดี๋ยวกลับมาซื้อนะคะ เดี๋ยวลงคลิปแล้วเดี๋ยวออกมาซื้อโอ้ ไม้นะคะ ดอกสีม่วงนะ อยากออกไปข้างนอกไปหาถ่ายแบบ ดอกไม้สวยๆเนาะวิวสวยๆธรรมชาติสวยๆเนาะ <coughs> แล้วยังมีอาการไอ <coughs> ที่ต้องกินยานะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มันคันคอ <coughs> กลุ่มอวกาศ ชอบนะคะ ชอบต้นไม้ดอกไม้เขียวๆนะคะ เป็นคนชอบธรรมชาติเนาะ ยังไงดีนะวันนี้ฝนจะตกไหมนะ อยากไป ไหว้หลวงพ่อโตเนอะ นั่งสวดชินบัญชร ร่มๆลื่นๆเข้าวัด สนามนะคะวันนี้ก็ เงียบนี่มีรถมาจอดเต็มเลยนะคะ วันนี้เป็นวันอะไรนะ โอ้ก็เป็นวันพุธนะ ไม่ได้เป็นวันหยุดสำคัญอะไรไม่มีนะวันนี้วันอะไร ที่17ก็ไม่ได้เป็นวันหยุดสำคัญอะไรนะ จะเห็นรถเนี่ยมาจอดกันไว้เยอะนะ ก็คิดว่าเป็นวันหยุดอะไรหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่น่าใช่นะคะ ต้นหูฟางนะคะร่มรื่นมากดูดวงอาทิตย์นะคะดวงอาทิตย์วันนี้ก็ค่อยๆแง้มแย้มมาแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ อากาศร่มรื่นนะคะ อากาศเย็นสบายดีนะคะก็จะเป็นเวลา8 โมงแล้วนะคะวันนี้8 โมงแล้ว แอดก็วันนี้ออกสายมากๆนะคะ ก็ตัดสินใจไม่ถูกเลยวันนี้เพราะว่า ไม่รู้อารมณ์ไหนเลยตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะทำอะไรหรือจะเอายังไงดีนะคะวันนี้ ลมสวิงมากเลย ขอปรับอารมณ์ก่อน ก็เลยปั่นจักรยานดีกว่านะคะยังไม่ตัดสินใจไม่ไปไหนเพราะว่าง่วงเนาะ ง่วงนอนแล้วเดี๋ยวไปนั่งหลับไปโรงพยาบาลก็นั่งหลับ อดนอนแล้วกลัวความดันขึ้นด้วยแหละเพราะว่า ไปหาหมอทีไรต้องนั่งรอนะวัดความดันหลายครั้งอะแต่เราไม่ได้เป็นแต่แบบมันเหนื่อยพอเดินข้ามถนนแล้วแบบนั่งรถหลายต่อ ข้ามถนนกว่าจะได้ ขึ้น บันไดไปอีกนะคะเพราะว่า มันอยู่แค่ชั้น2เองก็ขี้เกียจที่จะขึ้นลิฟต์รอลิฟต์เพราะว่า ให้คนที่จำเป็นต้องใช้นะคะเขาเดินขึ้นไปมันก็เหนื่อยเนาะ เหนื่อยความดันก็ขึ้นต้องนั่งรอนะคะสวความดันขึ้นนะคะ ก็ หอพักนะคะ นี่ก็ยังเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะคะเพราะด้านนี้ก็เป็นหอพักเยอะนะคะด้านนี้ก็เป็นหอพักเหมือนกันนะคะ หอพัก 3-4 หลังเลยนะคะนั่นนะ แล้วก็นู้นด้วยนะคะข้างหน้านะตึกฟากนู้นนะคะตึกนี้ก็ใช่เนาะ ตึกนี้อ๋อตึกนี้ไม่ใช่นี่เป็นร้านค้านะคะของเจ้าของหอนู่นนะ นั่นนะ จุ้งเตียแมนชั่นนะคะ อันนั้นก็เป็นหอพักนะคะ หอพัก ที่น่าจะเดือนละ 2,500 หรือยังไงเมื่อก่อนลูกน้องเคยมาอยู่แต่อยู่หอข้างในแล้วก็สีม่วงนู้นก็ใช่นะคะสีม่วงหลังนี้ก็ใช่ แล้วก็จะ ข้ามนะคะ ข้ามเข้าซอยนิดนึงนะคะ ไปดูดอกไม้ในซอยนะคะ ไม่ได้เข้าซอยนี้นานหลายวันแล้วเนาะ โอ้โห ฮัลโหลเป็นยังไงบ้างแวะมาทักทายสาวๆบ้านนี้หน่อย หลายวัน ก็อันนี้เป็นซอยตันนะคะเป็นซอยตัน มีบอกขายบ้านด้วยนะคะแต่ว่ามันซอยลึกตันไปเนาะ เหมาะที่จะทำอะไรดีอะ ฮะ เป็นไงสบายดีไหมคะ สบายดี
สบายดีจ้า
สอง ไก่ขันนะได้ยินเสียงไก่ขันไหมคะพี่น้อง บ้านเพื่อนนะคะคุณ แต่แฟนแกเลี้ยง <laughs> ไก่เนาะเลี้ยงไก่ มีทั้งไก่อูไก่ตัวเล็กๆเขาเรียกไก่อะไรแล้วก็มีไก่ชนด้วยนะคะ แกก็เลี้ยงไว้เนาะแกชอบของแกเนาะ เรามันสายแล้วก็เลยไม่อยากแวะทักนานนะคะ ตอนนี้สายมากเลย รีบไปลงคลิปอีกนะคะเดี๋ยวก็ โอ้ยเดี๋ยว สึก ถ้าจะมีปัญหากับแมส <laughs> แมสเคยจะแบบ หลุดออกจากตรงจมูกอะค่ะเพราะว่าแต่ว่าเราไม่มีดั้งเราก็พอมีอยู่นะคะดั้ง <laughs> ดั้งเกี่ยว แต่ว่ามันหน้าจะว่าหน้าเล็กมันก็ไม่เล็กนะคะฮะ หรือหน้าเล็ก <laughs> หน้าเล็กไปใหญ่ตรงอื่นหมดนะ <laughs> ไปใหญ่ตรงหน้าท้องเอวไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ต้องกลับมาทำ รถกับข้าว นี่รถมากับข้าวมา2 คันนะคะจากตลาดไทยก็มีอาหารสดๆมามากมายเลยนะคะ ก็ตั้งแต่มาทำช่อง YouTube เนี่ยโอ้เป็นอะไรที่แบบนั่งอ่ะมันนั่งนานทั้งวันนะคะ ก็ รู้สึกว่ามัน <laughs> นะอ้วนแต่ตรงเอวนะคะเอวไม่มีนะคะตอนนี้ เอวไม่มี กินแล้วก็นั่งกินแล้วก็นั่งนะคะแล้วก็ส่องบ้านนก อินทรีนะคะก็ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่แล้วก็สวยใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนะคะบ้านนกอินทรีนะ ก็ แอดก็ปั่นมาโซนแนวตรงเลยนะคะ ก็ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็จะมีถ่ายทำ ละครสั้น เป็นหนังอะไรนะเขาเรียกหนังซีรีส์สั้นหรือเปล่า เลิฟลี่ฟิล์มนะคะเป็นบริษัทเลิฟลี่ฟิล์มแล้วก็สามโคกฟิล์มแล้วก็อะไรหลายๆอย่างหลายๆชื่อเนาะ ก็ ลูกๆหลานๆเขาก็ ทำด้วยกันนะ ทำด้วยกันนี่ก็ซอย ไอ้ก็ปั่นไม่ได้เข้าซอยนะคะปั่นออกมาด้านนอกเลยนะคะก็เป็นถนนเมนนะคะ ก็ ส่องเข้าไปนะคะ จะอยู่แบบ ถนนเมนด้านนอกนะคะด้านนอกเลยเป็นเมนใหญ่นะคะวันนี้ไม่ได้เข้าซอยนะคะ ก็ปั่นออกมาเลยนะคะ นี่ก็ หน้าหมู่บ้านเลยนะคะตอนนี้ ก็มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วก็รอ ข้ามรถว่างแล้วเพราะวันนี้สายมากเลยนะคะอาแปะพัดถิ่นนะคะก็สงสัยจะเปิดอีกแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ก็ ส่องนะคะส่อง ร้านอาหาร น่าจะเปิดใหม่นะคะเขาเคยเปิดไปรอบหนึ่งแล้วเนาะก็ปิดไปนะคะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะกลับมาเปิดใหม่หรือยังไงไม่แน่ใจนะ ก็ จะปั่นออกไปหน้าหมู่บ้านเนาะ นี่นะคะด้านซ้ายมือก็ เป็นบ้านเดี่ยว ถัดออกไปนะอีกรั้วหนึ่งก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะคะ มีหมู่บ้านติดติดกันเลยนะคะ ก็นี่ก็เป็นโรงเรียนนะคะโรงเรียนตึกสีเหลืองซ้ายมือนี่เป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ อนุบาล เรียนอนุบาลนะคะวิภารัตน์นะคะ ก็ส่วนใหญ่เด็กในหมู่บ้านก็จะมาเรียนแต่ค่าเทอมก็จะแพงหน่อยเนาะ เพราะว่าจะมีครูฝรั่งมาสอนก็จะเน้นเรื่องภาษาด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ มีป้ายหมู่บ้านก็ป้ายเล็กนะคะนี่ก็มีร้านขายยา หน้าหมู่บ้านนะคะ นี่ก็มีแม่ค้า ตั้งร้านขายเสื้อผ้าวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มาอีกแล้วนะคะ หายไปหลายหน่วยเลย ตั้งแต่วันเลือกตั้งนะคะ เอาว้าวว้าวว้าวนะคะ ดู ATM นะคะ ATM ก็มีร้านทองเกิดขึ้นใหม่อีกแล้วนะคะนี่ร้านกับข้าวก็หมดแล้วนะคะเตรียม เข้าบ้านแล้ว ก็ นะคะ บ้าน แอดก็ปั่นออกมาหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ ลมเย็นสบายนะคะนี่ก็ ร้านโชห่วยก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ ก็จะมาหยุดตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ปกติต้นไม้ต้นนั้นนะคะดอกคูณจะออกดอกสวยมากช่วงนี้ไม่มีดอกเลยนะคะ ก็ดอกไม่มี แล้วก็ จุดพักนะคะว่าเอายังไงดี ร้านนิวตุกนะคะ ก็เป็นร้านอีสานนะคะ ร้านอาหาร เครื่องดื่มนะคะ นิวตุกนะคะ ก็ร้านทองก็เปิดใหม่นะคะนู่นนี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ เปิดช่วงเย็นนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ว่า มีร้านทองนะคะ ห้างทองสุวรรณนะคะ ก็มาเปิดใหม่นะประมาณ1 เดือนแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะก็ต้อง ขอจบคลิปนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ เรื่องเช้าวัน พุธนะคะ เช้าวันพุธที่ 17นะคะ ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 17นะคะ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะให้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ช่วยชมคลิปนะคะปั่นจักรยานออกกำลังกายเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้แอดเมย์ก็เก็บเหรียญรอพินแล้วนะคะ ยื่นขอพินไปแล้ว เพราะว่าแอดก็เก็บเหรียญได้ 11.85 หรือยังไงนะคะ จริงๆมัน 12 เหรียญกว่า แต่ไม่รู้ว่าโดนตัดอะไรไปแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันเหลือ 11.85 ก็โอเคก็รอพินอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังยืนยันตัวตนนะคะก็ยืนยันตัวตนอยู่ก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะคะ ก็ที่แอดมายืนถึงตรงจุดนี้ก็ด้วยความเมตตาแล้วก็ ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะที่มาให้กำลังใจแอดตลอดเลยนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณมากๆก็ขอจบคลิปปั่นจักรยานไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายจ้า